สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับชี้จุดจ่ายตังกับคังปากน้ำนะครับ จะเป็นพระอะไรไปไม่ได้นะครับ คังปากน้ำวันนี้ก็เป็นพระผงขวัญวัดปากน้ำรุ่นแรกนะครับ สภาพน่ารักแต่ว่าไม่ค่อยสวยนะครับอันนี้สภาพนี้หลายหมื่นนะครับ สภาพอย่างนี้สวยๆหลักแสนขึ้นมา จนถึงสวยแชมป์ผมสตาร์ทให้ล้านหนึ่งถ้าสวยจริงๆนะครับ ราคา rate ท่านค่อนข้างแกร่งเพราะว่าสภาพนี้เจอเยอะนะครับ พระท่านจำนวนจัดสร้าง 84,000 องค์นะครับ หาสวยๆเนี่ยเรียกได้ว่า จะพูด 1% ก็ยังยากเลย ไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ ก็องค์นี้นะครับเป็นอีกองค์หนึ่งสภาพน่ารักเฉยๆนะครับ ก็สภาพนี้ก็หลายหมื่นนะครับ ยินดีรับเช่าเลยนะครับ แล้วก็ องค์นี้นะครับเป็นปากน้ำรุ่นแรกแบบเรียกว่าผ่านการใช้งานมานะครับ เนื้อรุ่นแรกเนี่ยจะออกเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ รุ่นแรกจะมีขนาดใหญ่กว่ารุ่น3นะครับ แล้วก็เนื้อเนี่ยที่เนื้อหาแตกต่างกันตรงนี้จะเป็นแห้งๆนะครับ นี่ แต่ว่าดูง่ายดีจะเป็นโซนออกเนื้อออกแบบฉ่ำเหงื่อเห็นไหม โดนเหงื่อเยอะนะครับ แต่ว่าเห็นไหมเริ่มมีปะการังก็คือเปื่อยอะเนื้อท่านเปื่อยอะนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มมาดูกันเลยดีกว่าอย่างแรกนะครับ ทรงพิมพ์ท่านถ้ามี10กว่าพิมพ์ใช่ไหม เดี๋ยวเราเรียกได้ว่าผมอย่างเคยที่ผมเคยพูดไปเสมอก็คือเค้าโครงท่านคล้ายๆกันหมดนะครับจำเค้าโครงให้ได้ ซุ้มม่านต่างๆเห็นไหมเนี่ยพวกซุ้มต่างๆนะครับเนี่ยไม่ใช่ใหญ่เกินไปบางทีพิมพ์ซุ้มแบนแบบใหญ่แต่ถามว่าถ้าปกติแล้วเนี่ยท่านจะไม่เด๋อมากนะครับเนี่ยทรงพิมพ์อาจจะกดต้อบ้างลึกบ้างตื้นบ้างแล้วแต่กดนะครับเพราะเป็นพระเนื้อผงแล้วก็ซุ้มม่านต้องคมชัดเจนนะครับคือรายละเอียดซุ้มม่านเนี่ยไม่เด๋อเด็ดขาดเพราะว่า เรียกว่าท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็นเอกลักษณ์เลยการแกะซุ้มม่านเนี่ยเห็นไหม นี่ เห็นไหม ซุ้ม นี่ครับเนี่ยบัวนะครับเนี่ยไม่เด๋อเห็นไหมบัวท่านเป็นลักษณะอย่างนี้ การวางแขนต่างๆนะครับถ้ามี10พิมพ์ก็จริงแต่ว่าทุกอย่างพิมพ์ทุกพิมพ์เนี่ย10พิมพ์เนี่ยใกล้เคียงกันหมด นะครับ นะใกล้เคียงกันหมดอันนี้มีกระเทาะเห็นไหมก็เลยราคาหายฟอร์มเฟรมหายเขาเรียกว่าเฟรมพระก่อนเลย นะครับและอย่างต่อไปเนี่ยหน้าตาสำคัญองค์นี้มีแค่นิดหน่อยๆแต่ถามว่า ถ้าชัดๆมาก็เป็นแสน ขึ้นให้เลยนะแต่ถ้าสวยแชมป์ๆอย่างที่บอกหลายๆแสนจนถึงเป็นล้านนะครับถ้าสวยแชมป์จริงๆสตาร์ทให้1ล้านนะครับปากน้ำระยะห่างค่อนข้างเยอะหลายๆคนรู้จักกันดีในตลาดนี้นะครับตลาดพระปากน้ำนะครับเนื้อท่านจะออกอย่างนี้จะแห้งๆนิดหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งนะครับเห็นไหมเนื้อท่านจะเป็นรูๆๆไม่ใช่เป็นทุกองค์นะครับอย่างนี้ผ่านการใช้งานมาก็เลยเป็นเนื้อโซนเรียกว่าปะการังหรือว่าโซนเป็นรูๆๆพวกนี้เนี่ยเก๊มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีต้องพูดอย่างนี้นะครับต้องบอกกันตรงๆว่าเก๊มีเนี่ยองค์นี้โดนเหงื่อมือผมบ้างแล้วก็อะไรบ้างนะครับก็เนี่ยโดนฉ่ำมีเม็ดดำๆนิดแต่ว่าไม่เยอะต้องพูดอย่างนี้ปากน้ำมีเม็ดดำๆก็ไม่เยอะ พระด้านข้างนะครับเนี่ย นะครับหนาบางแล้วแต่กดแล้วแต่องค์นะครับมีรอยพับอย่างนี้เนี่ย โอกาสแท้ก็มีไม่ใช่ว่ามีทุกองค์นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเก๊ทำมาหรือยังนะครับแต่รอยพับพวกนี้เนี่ยไม่ใช่ว่ามีทุกองค์มีได้ไม่มีได้เหมือนกันนะครับไม่แตกต่างกัน เห็นไหม ดูง่ายดี เนื้อท่านเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาในการ ดูเนื้อข้างๆเห็นไหมจะมีแยะๆนิดๆแต่ว่าเรียบเนียนตึงนะครับด้านบนเห็นไหม เนี่ยเนื้อท่านแน่นๆหน่อยนะแต่เพราะว่าองค์นี้อมเหงื่อนิดนึงก็เลย จะแน่นๆหน่อยจะออกสีเขาเรียกว่า อีกแบบหนึ่งนะครับนี่จะอมเหลืองๆอะไรเงี้ยปกติองค์นี้จะต้องขาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่แล้วแต่โซนนะครับบางทีอันนี้เป็นผมสันนิษฐานว่า ไม่มีเคลือบนะครับแต่ว่าฉ่ำเหงื่อนะครับเป็นแบบไม่มีเคลือบถ้ามีเคลือบก็แพงขึ้นนะครับถ้ามีเคลือบเนี่ย อันนี้ด้านล่างเห็นไหม เรียบเนียนตึงนะครับ ปากน้ำนี่ดูไม่ยากแต่ต้องทำความเข้าใจถ้าดูเป็นก็คือไอ้นี่เลยแต่ว่า ก็ต้องพัฒนากันต่อไปนะครับนี่แล้วด้านหลังจะมีฟอนต์ยันแต่ตรงนี้ติดตื้นๆแต่เราก็ยังเห็นอะไรครับ หนึ่งเลยอ้าวหลายคนถามว่าเฮ้ยถ้าฟอนต์ยันไม่ติดยังติดแบบตื้นๆอย่างนี้จะเห็นอะไรเนี่ยเห็นไหมจะเห็นเค้าโครงระยะห่างต่างๆเค้าโครงของยันเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าฟอนต์ยันเนี่ยเป็นยังไงนะครับนี่ เรียกว่า พวกนี้เนี่ย จะเห็นเค้าโครงเห็นไหมการวางห่างของยันอะไรเงี้ยอันเนี้ยไม่ยากพวกเนี้ยระยะห่างจากตัวบนกับตัวล่างเป็นยังไงแล้วก็เค้าโครงของรูปแบบยันเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ไม่ยากแล้วอันนี้เนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเนื้อโซนออกปะการัง หลายท่านสงสัยว่าเป็นยังไงองค์นี้เนี่ยส่วนใหญ่เนื้อโซนปะการังก็คือเนื้อที่ผ่านการใช้มา เนื้อที่ผ่านการใช้มาแล้วเป็นรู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 ปะการังเห็นไหมเป็นรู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 เนื้อเป็นรูรูเนี่ยนี่อย่างเงี้ยนะเดี๋ยวซูมเข้าไปอีก เนื้อเป็นรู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 เห็นไหม พวกนี้เนี่ยต้องดูธรรมชาติของรูให้ออกแล้วก็รูมีทั้งเก๊ก็มีนะครับ นี่นะรูมีทั้งเก๊ก็มีดูลักษณะการวางยันถ้าสึกจริงๆก็ต้องดูรายละเอียดพิมพ์ด้านหน้าแล้วก็เค้าโครงต่างๆเนี่ยเม็ดดำบางทีมีได้แต่ไม่เยอะมากปากน้ำนะครับ แล้วก็พวก รอยพับเนี่ยแม้รอยยับของด้านหลังเนี่ยบางทีก็มีแล้วก็ พวกเรียกว่าไงนะเนื้อเนี่ยที่ เหมือนเป็น เม็ดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเป็นไม่ใช่เม็ดขึ้นมาเป็นเนื้อเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเป็นแบบ นูนเป็นแบบ ขึ้นมาเห็นไหมเป็นเม็ดเม็ดบางทีแบบว่าเป็นหลุมหรือว่าเป็นอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้เนี่ยเป็นธรรมชาติของปากน้ำ นะครับเขาเรียกว่าต้องพระเนื้อผงเนี่ยไม่เหมือนพระเหรียญที่ดูขอบตัดแล้วจบเลยพระเนื้อผงก็ต้องทำความเข้าใจโดยรวมแล้วก็จำพิมพ์จำเนื้อหาให้แม่นๆเพราะว่าเก๊ดีนะครับแล้วก็ไม่ต่างจากเหรียญเหรียญก็เหมือนถอดพิมพ์มานะครับ นะครับ อันนี้ก็ถอดมาเหมือนกันนะครับ บางทีก็แกะพิมพ์ใหม่บ้างให้เขาคล้ายครอบโครงได้ แต่เนื้อพวกนี้ไม่ได้ แล้วก็พิมพ์จริงๆมันก็ไม่เหมือนหรอกนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องแม่นมากๆนะครับปากน้ำนะครับ ก็ถ้าในมีดีรับเช่านะครับ ส่งรูปมาทาง ID Line @SIK แล้วก็ได้7ตัวได้เลยนะครับ จะรุ่น 1 รุ่น 3 รุ่น 4 ได้หมดเลยนะครับ รุ่น 4 ก็หลักพัน รุ่น 3 สวยๆ หลักหมื่นปลายๆแสนกว่าบาท รุ่นแรกสวยๆหลักหลายหลายหลายแสนจนถึงสวยๆช้ำๆจริงเป็นล้านนะครับ แต่ถ้าเวทอย่างนี้หลักหมื่นหลายหลายหลายหมื่นนะครับ แล้วแต่สภาพกันไปนะครับ คือต้ององค์ประกอบโดยรวมปากน้ำเนี่ยต้องเรียกได้ว่ามีองค์ประกอบค่อนข้างเยอะนะครับหาสวยยากนะครับ เลยแพงนะครับ พระท่านสร้างเยอะก็จริง ถ้าสวยแชมป์นี่แพงเลยนะครับ ก็ท่านใดมีส่งรูปมาได้นะ หรือมาดูที่ร้านที่พันทิพย์งามวงศ์วานชั้น 3 ติดกับลิฟต์ตัวกลางนะครับ จะเข้ามาโทรนัดล่วงหน้าก่อนก็ได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ได้เลย เจอคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับ